ทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง การเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
เอาว่าไงครับสมุทรปราการ และสมุทรปราการ จะเป็นเวทีสุดท้าย ที่ผมขึ้นเวที ในฐานะสส ครั้งหน้ากลับมา จะขึ้นมาในฐานะนายกรัฐมนตรีและยุคสมัย ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นของประชาชน จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่มีสมุทรปราการอยู่ในนั้นตบมือดังๆให้คนสมุทรปราการเลยแล้ว และถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีสุดท้ายที่มา บอกได้คำเดียวว่าจัดเต็มคาราเบลแน่นอน2 วันที่เหลือ สั้นๆง่ายๆแค่นี้ อย่าเหมารวม วุฒิสภาอย่าไปเหมารวมเขา พวกเขาก็เป็นปัจเจกชน ที่มีความตั้งใจดีกับบ้านเมืองเช่นเดียวกัน เราต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าให้เขาพูดได้ว่าพวกเราไปกดดันเขา อธิบายให้คนเข้าใจขอร้องกันดีๆชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเขา ชื่นชมในหลักการที่เขาบอกกับพวกเราว่าวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เขาจะเป็นนักการเมืองของพี่น้องประชาชนและโหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ